ข่าวดี โอนเงินให้เกษตรกร 4 กลุ่มนี้ รอรับเงินเลย เช็คเลย โอนเงินวันไหน สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่าน ก่อนจะไปรับชมทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้อง ช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามเพื่อที่จะไม่ได้พลาดข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะ จากกรณีที่เมื่อวันที่ 18 สิงหาคมที่ผ่านมานะคะ คณะรัฐมนตรีหรือว่าครม.ก็ได้อนุมัติ ขยายระยะเวลาการจ่ายเงินเยียวยาเกษตรกร ถึงเดือนกันยายน 2563 นะคะ ให้กับเกษตรกรกลุ่มตกหล่นจำนวน 15,000 บาท โดยให้เกษตรกรตรวจสอบสิทธิ์ได้ที่ www.เยียวยาเกษตรกร.com นะคะ ความคืบหน้าล่าสุดนะคะ มาตรการเยียวยาเกษตรกร จ่ายเงินให้ 5,000 บาทเป็นระยะเวลา 3 เดือน รวมรับ 15,000 บาท โดยมีระยะมาตรการเยียวยาตั้งแต่เดือนพฤษภาถึงเดือนกรกฎาคม โดยเป็นมาตรการช่วยเหลือเกษตรกรในช่วงโควิด -19 นะคะ ซึ่งก็มีดังนี้นะคะ กลุ่มค้างโอนงวดที่ 3 กลุ่มอุทธรณ์กลุ่มตกหล่น แล้วก็กลุ่มโอนเงินไม่สำเร็จนะคะ ซึ่งก็ปรากฏนะคะว่ากลุ่มเยียวยาเกษตรกรทั้ง 4 กลุ่มนี้นะคะ ทางธนาคารเพื่อการเกษตรแล้วก็สหกรณ์การเกษตร หรือว่าธกส.นะคะ ก็ได้ดำเนินการตรวจสอบสิทธิ์เสร็จแล้วนะคะ ตั้งแต่วันที่ 15 สิงหาคมที่ผ่านมา และก็ได้นำรายชื่อนำเสนอให้กับคณะรัฐมนตรี เพื่อพิจารณาให้ความช่วยเหลือนะคะ และในเดือนสิงหาคมที่ผ่านมานะคะ ก็ได้อนุมัติให้มีการเยียวยาเรียบร้อยแล้วนะคะ ส่วนวันโอนเงินนะคะ รอบสุดท้ายนะคะ ก็จะมีดังนี้นะคะ โดยจะเริ่มโอนเงินเข้าบัญชีเกษตรกรภายในวันที่ 15 กันยายนนะคะ พ่อแม่พี่น้องนะคะที่ใช้ธนาคารธกส.นะคะ ก็ได้เริ่มโอนเงินตั้งแต่วันที่ 1 ถึงวันที่ 15 กันยายนนะคะ ส่วนธนาคารอื่นๆนะคะ ก็ได้เริ่มโอนเงินวันที่ 8 ถึงวันที่ 15 กันยายนนะคะ ส่วนพ่อแม่พี่น้องคนไหนนะคะ ใช้บัญชีพร้อมเพย์นะคะ ก็ได้เริ่มโอนเงินตั้งแต่วันที่ 1 ถึงวันที่ 15 กันยายนนะคะ ทั้งนี้นะคะ บางท่านสถานะก็ไม่เปลี่ยนนะคะ แต่เงินก็เข้าบัญชีแล้วนะคะ แต่ว่าไม่มี SMS แจ้งนะคะ แต่ท่านก็สามารถตรวจสอบโดยตรงผ่านแอปของธนาคารได้นะคะ หรือถ้าหากว่าพ่อแม่พี่น้องนะคะ มีปัญหาในการแก้ไขเลขที่บัญชี ก็ให้ทำการกดปุ่มสีแดงที่มีคำว่า ระบุช่องทางรับโอนเงิน หรือว่าติดต่อตามเบอร์โทร 02 555 555 โดยแจ้งเจ้าหน้าที่ให้แก้ไขบัญชีให้ ซึ่งก็ต้องเตรียมข้อมูลดังนี้นะคะ เลขบัตรประชาชน 13 หลักนะคะ แล้วก็หมายเลขโทรศัพท์มือถือนะคะ แล้วก็เลขที่บัญชีธนาคารที่ต้องการเปลี่ยนนะคะ พ่อแม่พี่น้องที่เป็นเกษตรกรที่อยู่ใน 4 กลุ่มนี้นะคะ ก็เตรียมรอรับเงินตามวันที่ที่แจ้งไปได้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ทางช่องของเราก็ขอนำเสนอข่าวแต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านที่รับชมรับฟังในคลิปนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ